ดูบรรยากาศวัดหลวงพ่อทวดวัดดอนสักนะฮะ สุดยอดเลยครับผมนี่เป็นสวนที่แต่งฮะ ต้นไม้ก็เป็นไม้ล้อมนะซื้อมานะ ราคาก็ไม่ค่อยถูกนะครับผม เอามาทำไว้ก็สวยงามดีนะฮะ แต่ไม้ล้อมแบบนี้เนี่ยต้องอาศัยการดูแลที่ค่อนข้างเยอะหน่อยนะฮะ นี่ครับผมหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะฮะ บรรยากาศสุดยอดเลยครับผม นักท่องเที่ยวก็เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะฮะ นี่เราชมบรรยากาศด้านฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่งนะฮะ นี่ครับผมสวยงามมากๆเลย นี่ มีน้ำมีอะไร <laughs> สุดยอดครับ วัดก็สะอาดสะอ้านดีนะฮะนักท่องเที่ยวก็เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับผม